สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ สล็อตค่าย PG ครับ มาอยู่กับเกมเส่าหลินซ็อกเกอร์วัสันมา วันนี้ก็พกมาพันหนึ่งครับเอา ไปก่อนเลยครับ bet ยี่ห้าครับเอาหมุนไปก่อนเลยครับหนึ่งเทียครับ สามสิบครั้งครับ auto ครับผมไป เงียบครับ เงียบจริงๆครับ ไม่มาเลยครับผม โอ้ ไม่มาจริงๆตัวนี้ โอ้โห ป่าช้าหรือไงครับเนี่ย อือหือ โอ้ ไม่มาเลยครับ เอา ยี่สิบบาทครับผม เอาอีกยี่สิบครับ เอา ไม่มาครับ อือหือ มาหยอกสองครั้งครับ แล้วก็หายไปครับ โอ้โห โอ้สามสิบบาทครับผม เอา หายเลยครับ ไม่มาเลยครับผม เอาสวยครับแบบนี้บวกไปเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบครับ เอา เอาอีกห้าบาทครับ เอาอีกสี่สิบครับ เอา เอา เข้าไหมเข้าไหมจะมาไหม โอ้ไม่มาครับ ไปโตกันเลยครับ ไปโตครับ ครั้งสุดท้ายยังไงครับผม มาไหมครับรอบนี้มาไหม มาไหมเอาสวยครับผมแบบนี้สามร้อยห้าสิบครับผม หมดครับเอา เบียดห้าสิบเลยแล้วกันครับผมเอาสามสิบครั้งครับออโต้ครับไป ลุยอย่างเดียวครับจังหวะนี้ โอ้โหเงียบจริงๆครับอือหือ เอาสิบบาทครับเอา สิบบาทก็เอาครับผม อือหือเงียบจริงๆครับ ไม่มาเลย เกินไปครับอือหือจะหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ย เหลือหกร้อยแล้วครับเอา เอามาไหมครับตัวสุดท้ายเข้าไหมเข้าไหมโอ้โหหมดแรงไปซะก่อนครับอือหือ เอาหนึ่งร้อยครับบ้างนี้เอา โอ้สวยครับสามสิบบาทครับผม เอาไม่มาเลยครับ แล้วจะเอาทำไมครับเนี่ยโอ้โห เอา ยี่สิบบาทครับผม ไปโตครับ อือหือ ตีมกราฟครับผมร้อย หกสิบครับเอ้า มาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โห สองทีหายครับผม เอาอีกสิบครั้งครับมา ไม่มาครับโอ้โห เอาสวยครับปังนี่เอา เอาหกร้อยสี่สิบบาทครับผมอือจัดไปจัดไปวะสั้นมา ไม่มาอือ เอาร้อยยี่สิบครับเอา เข้าไหมเข้าไหมครับมาไหมมาไหม มาไหมโอ้หมดแรงไปอีกหนึ่งที เนาะ อีกสิบครั้งครับผม เงียบอีกแล้ว เอาสวยครับผมบ้างนี้เก้าสิบบาทครับ เอาสวยไปอีกทีครับผมสี่สิบบาทครับผม เอา มาไหมมาไหมมาไหมเอาสวยสิครับแบบนี้โอ้โห ไปกันเลยครับผม เอา เบอร์แปดก็แล้วกันครับ จัดไปจัดไป มาลุ้นกันครับ จะเข้ากี่บาทครับหรือว่า จะไม่ได้อะไรเลยครับมา เอาสวยครับผมแบบนี้ พันสามเจ็ดสิบครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยเอาอีกร้อยหกสิบครับผม อีกทีเอาอีกร้อยหกสิบครับผม อีกทีโอ้โห ร้อยหกสิบอีกแล้วครับผมเอา รอบนี้ล่ะ เอาสามร้อยยี่สิบครับ ไม่มาครับโอ้โห มาไหมไม่มาอีกแล้ว เอาไม่มาอีกแล้ว เอาพอให้ได้ลุ้นไปงั้นเลยครับเอางั้นได้สองพันครับ เอา อีกทีโอ้โหได้ไปอีกร้อยยี่สิบครับผม โอ้โหได้กำไรแล้วครับงั้นก็ พอดีกว่าเนาะครับโอ้งั้นก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ งั้นก็ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วครับไปก่อนแล้วครับผม